One, two, three, four. อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด้ อ้ายมันบ่เท่คือจั่งผู้บ่าวในเมือง ตกแลงมากะหาเลาะใส่เบ็ด ย้านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห้างก็ย้านมันบ่สม บ่สมเจ้าดอกหลา คนไข้ วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่กะพาย่างตลาดนัดวันเสาร์ อ้ายขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา อ้ายย้านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้าน วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่กะพาย่างตลาดนัดวันเสาร์ อ้ายขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา อ้ายย้านแต่เจ้า โอ ย อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่กะพาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถทางมุนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้าน อ่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆสองจังหวะหลักๆเช่นเดิมนะครับ จังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงอ่าอธิบายการตีคอร์ดประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับตัวในวงเล็บมันจะเปลี่ยนคอร์ดตีเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับลงขึ้นลงนะครับลงขึ้นลงมันจะไปแบบนี้นะฮะอ่าเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ฝึกนับแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงนั่นเองนะครับผมอ่าและก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับอ่าฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับ อ่ามันจะเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงเหมือนกันนะครับเวลาเราเปลี่ยนคอร์ดนะครับอ่าฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันให้ฝึกนับแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับผม ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผมก็ใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกจะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับอ่าและพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ